กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ เปิดปฏิบัติการล่าหมูเถื่อน จู่โจมตรวจสอบโรงชำแหละซากสุกรไม่มีชื่อในพื้นที่แขวงบางซื่อ เขตบางซื่อ กรุงเทพมหานคร หลังได้รับร้องเรียนว่ามีการลักลอบชำแหละและเคลื่อนย้ายสุกรโดยไม่ได้รับอนุญาต จากการตรวจสอบพบซากสุกรรวมกว่า 7,500 กิโลกรัม โดยจำนวนนี้ 1,800 กิโลกรัม ไม่มีเอกสารแสดงแหล่งที่มา และพบการจัดเก็บไม่ถูกสุขลักษณะ บางส่วนวางกองพื้นโดยไม่มีภาชนะรองรับหรืออุปกรณ์ปกคลุมใดๆ ซึ่งสุกรทั้งหมดถูกเคลื่อนย้ายเข้าพื้นที่ที่ปัจจุบันประกาศเป็นเขตเฝ้าระวังโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร ASF โดยไม่ได้รับอนุญาตจากสัตวแพทย์ประจำเขต เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อกล่าวหานายธนพล อายุ 41 ปี เจ้าของสถานที่ดังกล่าว ฐานกระทำความผิดตามมาตรา 22 ของพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ พุทธศักราช 2558 ที่ห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์หรือซากสัตว์เข้าเขตโรคระบาดโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งมีโทษตามมาตรา 65 คือจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ได้อายัดซากสุกรจำนวน 1,800 กิโลกรัมไว้ในห้องเย็น และเก็บตัวอย่างเนื้อสุกรส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อวิเคราะห์ว่ามีเชื้อโรคหรือสารตกค้าง เช่น สารเร่งเนื้อแดง ฮอร์โมน หรือยาปฏิชีวนะหรือไม่ ก่อนนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางและกรมปศุสัตว์ฝากเตือนประชาชนและผู้ประกอบการให้ตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยด้านอาหาร เพราะเนื้อสัตว์ที่ไม่มีแหล่งที่มาที่ชัดเจน ไม่ผ่านการตรวจสอบ และไม่ได้รับอนุญาตให้เคลื่อนย้าย มีความเสี่ยงสูงที่จะปนเปื้อนเชื้อโรค อาจส่งผลร้ายแรงต่อสุขภาพผู้บริโภค และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ สำหรับซากสุกรของกลาง ทางกรมปศุสัตว์จะดำเนินการทำลายโดยการฝังหรือเผาตามมาตรการควบคุมโรคและขั้นตอนทางกฎหมายอย่างเคร่งครัด
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN